กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับมาพบมาเจอกัน เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้ พ่อกล้วย จะพา ข้ามโค้งไปเอาเงินกีบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ เข้า 28 ตรงๆนะครับ 28 ตรงๆนะครับเหมาเรือเหมารถทั่วไป โอ้เบิ่งข่าวเว้าเรื่องรถทัวร์นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ น่าสลดใจนะครับรถบัส ที่ FC คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะรู้จักกันดี นะครับ เกิด ไฟไหม้รถ เด็กน้อยนักเรียนนะครับ ไปทัศนศึกษานะครับ จังใดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว นะครับ ผู้สูญเสียในข่าวครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็น โศกนาฏกรรมที่ รุนแรงพอสมควรนะครับ ถือว่าสูญเสียหลายชีวิตนะครับอาจารย์ใดก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง พูดถึงเรื่องรถทัวร์นะครับเอา นะครับจังใดก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับก่อนจะไป ซอยงานทางวัดนะครับมื้อนี้วันที่ 2 ตุลาคมครับคือแอดวิไลเคยเกินหนานั้นนะครับมีงานทอดเทียนประจำปีที่ วัดในหมู่บ้านนะครับ วัดใหญ่คอนสวรรค์นะครับ มื้อนี้แอดวิไลจะได้ไป ซอยกันซอยงานทางวัดนะครับ ก็เลยเอาตัวเลขแนวทางนะครับ FC ก็ถามหากันอยู่ลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับ มื้อนี้มาฝาก แล้วก็สุดสรุปนะครับ เลขวิ่งเลขติดแล้วก็เลขดับแม่นๆนะครับแอดวิไลก็สรุปไปช่วงเช้านะครับก็ปล่อยแนวทางไปแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลกลับจากซอยงานทางวัดออกมานะครับ จะมาลงตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คเบิง ว่าสำนักใดจะส่งตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม มาให้ทางแอดวิไลก่อนนะครับก็จะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันเลย ถือว่าเข้าหลายสำนักนะครับเมื่อวานนี้นะครับ 12 สำนัก สุดจับคูนะครับที่เข้าแล้วก็เลขวิ่ง เลขติด เลขดับนะครับก็ถือว่าสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันแล้ว มาในคลิปนี้เป็นลาวพัฒนานะครับมื้อนี้ ได้ยินว่าน้ำโขงลดจักหน่อย เข้ามา ให้พ่อกล้วยผ้าเมาเรือนะครับข้ามไปเอาเงินกีบกันเลยช่วงแรงๆโศกหมานกันแน่นอนคือเก่านะครับเดี๋ยวจังใด คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชม สำหรับสายเงินกีบนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนตัวเลขแนวทางมาให้นะครับพ่อกล้วยส่งมาให้พอดีนะครับ แอดวิไลกำลังจะไปอาบน้ำพอดี ว่าจะไปร่วมงานทางวัดพอดีพ่อกล้วยส่งมานะครับแอดวิไลก็โทรติดต่อไปพูดคุยกัน พ่อกล้วยก็ว่ามั่นใจนะครับ เป็น3งวดติดแล้วเด้อครับลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับ3งวดติด งวดนี้งวดที่4นะครับวันที่ 2 ตุลาคมเป็นงวดที่ 4 สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับถ้าหลุด บ่ว่าจะเป็นสำนักใดบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวนะครับถ้าหลุดก็คือเริ่มนับหนึ่งใหม่แต่ว่าของพ่อกล้วยเป็น3งวดติดแล้วนะครับลาวพัฒนามาลุ้นกันงวดที่4ก็คือ ตอนแรกนะครับ2ตุลาคมครับ2567งวดที่4อาจจะเดินต่อเนื่องบอเริ่มกันเลยนะครับเริ่มกัน แอดวิไลจะพาเขียนแล้วนะครับเขียนตามเลยเริ่มจากเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง ลาวพัฒนานะครับวิ่งไปที่2กับ6นะครับ2กับ6จับคู่นะครับ จับคู่มี2 5 2 6 2 4 3 5ต่อไปครับ4 9 4 5 3 6เดี๋ยวมีตัวเน้นย้ำให้นะครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับ6 6อ้าว ถ้าพูดถึงเรื่อง66นะครับ FC แอดวิไลก็ยังเก็บใจอยู่นะครับ66รัฐบาลไทยนะครับ มา2งวดติดนะครับงวด16มาถึง36งวด1ตุลามา26มาอยู่หลัก10หลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับพูดถึงเรื่อง66เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับบ่ว่ากัน วิ่งนะครับพ่อกล้วยวิ่งไปที่2กับ6แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับลาวพัฒนานะครับ บลนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี พ่อกล้วยจะพาไปเอาเงินกีบกันนะครับ เอาครับจับคู่มี25 26 24 35 49 45 36แล้วก็66พ่อกล้วยเน้นย้ำให้3คู่ พ่อกล้วยบอกว่า เน้นย้ำติด2เด้อคุณพ่อวิไลนะครับก็คือติด2ก็คือครับ3คู่นะครับ25ครับคู่แรก26คู่ที่2 24ครับ3คู่เด้อครับ FC เน้นย้ำ3คู่ เน้นย้ำให้3คู่นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวอย่าง งวดประจำวันที่30ที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย28ตรงๆนะครับ28ตรงๆลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับแคปหน้าจอกันเลย นะครับ เอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่รอคอยนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวเด้อช่วงบ่ายๆเด้อครับให้แอดวิไลไปทำธุระก่อนช่วงเช้านะครับไปซอยงานทั้งวัดแป๊บหนึ่ง ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ แอดวิไลจะกลับมาเอาตัวเลขแนวทางครับ ของรัฐบาลไทยต่องวดนะครับสำนัก ใดจะส่งมาให้ก่อนนะครับแอดวิไลจะลงให้ทันทีนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมครับ 2567 นะครับสำนักใดส่งมาเร็วก็ปล่อยให้เร็วแน่นอนนะครับ รอติดตามช่วงบ่ายๆขอตัวไปทำบุญสักวันนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะได้ไปอยู่ที่ กองอำนวยการหรือว่า จะไปอยู่ที่ หม่องแข่งขันสารพัดยะนะครับเพราะว่าปีกายนี้แอดวิได้ก็อยู่ที่ เป็นกรรมการนะครับ แข่งสารพันยะลองสารพันยะนะครับ คงจะได้อยู่ในจุดนั้นนะครับ หรือบอยู่กะทางนั้นก็เป็นกองอำนวยการนะครับอาจารย์ได้ก็รอติดตามช่วงบ่ายแอดวิไลจะนำตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาฝาก เอาครับแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับ พ่อกล้วยจะพาไปเงินกีบกันนะครับช่วงแรงๆ25 26 24นั่นคือตัวเน้นนะครับนั่นคือตัวเน้นข้างล่างนะครับตัวหนังสือสีแดงๆหมายเลข เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารของพ่อกล้วยเด้อครับผู้อยากซอยค่าสมุดประกาศพ่อกล้วยนะครับกรุงไทย บ่แม่นหมายเลขบัญชีของแอดวิไลเด้อครับเป็นของพ่อกล้วยนะครับ เป็นของพ่อกล้วยนะครับ จะได้กันมาติดตามกันเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยด้านซ้ายนี่ของไม้นะครับเอามาโซ่ให้ FC เบิง ด้านขวามือนะครับเบิงให้ดีวันที่นะครับวันที่2ครับวันนี้ตัวนี้วันที่30คุณพ่อคุณแม่จะสับสนอาจากลากันไปครับอยู่ดีไม่แห้งเจอกันช่วงบ่ายๆสวัสดีครับ